สวัสดีทักทายจากเกาหลีใต้ค่ะ คลิปนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งหิมะกำลังตกค่ะทุกคนค่ะ กำลังตกปรอยๆ เลยค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ หนาวเด้อค่ะ แต่ว่ามันสวยงามมากค่ะทุกคน ก็เลยอยากเอาภาพบรรยากาศสวยๆ แบบนี้มาให้พี่ให้น้องได้เห็นเนาะค่ะ นี่กำลังตกเลยค่ะ ตกแบบบ่ได้ตั้งตัวเลยค่ะ บ่ได้แจ้งเตือนมาเลยว่าจะมีหิมะเนาะค่ะ อยู่ดีๆ ก็ตกมาเนาะค่ะ ปกตินะ ถ้าหิมะสิตกแบบนี้ต้องมีการแจ้งเตือนมาในโทรศัพท์เนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เผอิญเปิดเข้าไปเจอพอดีค่ะ แล้วบอกว่าหิมะกำลังตกค่ะ ฟ้าวตั๊วค่ะ เฮามันสายคอนเทนต์เนาะค่ะ ฟ้าวมาตั้งกล้องถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเลยค่ะ เบิ่งดูค่ะ บรรยากาศสวยๆ ค่ะทุกคน หนาวมากเลยค่ะตอนนี้ ตอนนี้อากาศก็อยู่ที่ -3 องศานะคะ ดึกๆ ไปก็สิขึ้นประมาณ -5 -6 องศาเลยค่ะ มื้อนี้หนาวมากค่ะทุกคน เริ่มจะตกหนักขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วค่ะ ถนนก็เริ่มขาวแล้วค่ะ บรรยากาศคือแบบว่าสวยงามมากค่ะ ช่วงนี้หิมะอาจสิบ่ค่อยตกหนักปานใดเนาะค่ะ สิมีตกหนักก็ช่วงเดือนมกรา กุมภาเนาะค่ะ จะตกหนักมาก ก็สิได้หาบรรยากาศหิมะสวยๆ มาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเดิมละค่ะ เป็นไดค่ะ งามบ่ บรรยากาศด้านนอกก็แบบหนาวเย็นมากค่ะ โอ้ย สวยๆ ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องขึ้นให้สูงกว่านี้จักนิดนึงเนาะค่ะ โอเค เห็นบรรยากาศสวยๆ แบบนี้ก็อยากเอามาฝากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านเฮาบ่มีแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ สวยมาก ตอนนี้แหม่มเพิ่งเริ่มเฮ็ดยูทูบใหม่เนาะค่ะ เฮ็ดช่องใหม่ ก็ยังบ่ได้เอาคลิปยาวที่แบบว่าดีๆ สวยๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ ก็เอาแบบนี้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ พอให้มีอันคลิปลงเนาะค่ะทุกคนค่ะ แต่ต่อไปก็สิพัฒนาช่องตัวเองให้มันดีขึ้นหลายกว่าเก่าค่ะ หนาวมากเลยค่ะ มายืนแบบว่า มายืนถ่ายคลิปแล้วก็บรรยายภาพ บรรยายบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นเนาะค่ะ คือแบบหนาวมาก ใส่เสื้อสามตัวแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าแหม่มอยู่ด้านนอกของห้องเนาะค่ะ จะเป็นชานออกมาที่แบบสำหรับตากผ้าเนาะค่ะ ก็ได้มายืนถ่ายคลิปตรงนี้ล่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ เริ่มลง เริ่มลงมาเรื่อยๆ แล้วค่ะ บ่คิดว่าหิมะสิตกเด้อค่ะมื้อนี้ อุ๊ย ดีใจมากเลย เป็นอิหยังที่แบบเวลาหิมะตกนี่ดีใจมาก ตื่นเต้นทุกครั้งที่หิมะตกเลยค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะทุกคน เหมาะสำหรับเอาหมูกระทะมาย่างกินเนาะค่ะ <laughs> เริ่มตกปรอยๆ แล้วค่ะ จริงๆ ก็อยากให้ตกหนักกว่านี้แหละ แต่ว่าบ่มีเปอร์เซ็นต์ว่าสิตกเลยเด้อค่ะ เพราะว่าในโทรศัพท์นี่บ่มีขึ้นมาแจ้งเตือนเลยค่ะว่าจะมีหิมะตก คือแบบปุ๊บปั๊บก็ตกมาเลยค่ะมื้อนี้ กล้องอาจสิอยู่แค่มุมเก่าเด้อค่ะ เพราะว่าหิมะก็เพิ่งเริ่มตกเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีหิมะตกหนักๆ แล้ว แหม่มก็สิเอาบรรยากาศในมุมอื่นๆ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเด้อค่ะ แหม่มเพิ่งเริ่มทำช่องใหม่เนาะค่ะ ก็อาจสิบ่ทันเก่งจั่งใดก็ขอฝากช่องของแหม่มแหน่เด้อค่ะทุกคนค่ะ ช่องผู้ใหญ่บ้านสาวเกาหลีเนาะค่ะเนาะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสู่ผู้สู่คนแหน่เด้อค่ะ ถนนเริ่มขาวเต็มไปหมดแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้รถก็แบบว่า จากสีดำก็จะเป็นสีขาวแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศดีมาก รอบๆ รอบๆ บริเวณนี้ที่แหม่มอยู่ก็จะมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะทุกคน มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ บ่ได้อยู่ในเมืองเหมือนคนอื่นเด้อค่ะ บรรยากาศก็แบบบ้านๆ เหมือนบ้านนอกเฮาล่ะค่ะ บ่วุ่นวายดีค่ะ แหม่มก็มักแบบนี้เนาะค่ะเนาะ สวยมากเลยค่ะทุกคน เริ่มตกเบาลงแล้วค่ะ เริ่มตกเบาลงแล้ว ก็สิมีบ่หลายดอกค่ะ เพราะว่าเบิ่งจากในโทรศัพท์ก็แจ้งเตือนว่ามีนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่เดือนหน้านี่แหม่มจัดเต็มให้ทุกคนแน่นอนค่ะ จะนำภาพบรรยากาศสวยๆ มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เห็นนำกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ส่ำว่าเฮ็ดคลิปแบบว่า หาประสบการณ์ให้ตัวเองแล้วกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> หาประสบการณ์ในการทำช่องค่ะ เพราะว่าแหม่มก็ยังบ่เก่งเนาะค่ะ ในยูทูบนี่แหม่มบ่เก่งเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งจะมาเริ่มใหม่อีหลีค่ะทุกคน เริ่มนับหนึ่งใหม่เลยค่ะ แหม่มเคยเปิดช่องนะ แต่ว่าก็นานมาแล้วค่ะ บ่ได้ลงบ่ได้หยังเลย ทีนี้ก็เริ่มสิมาจริงจังในการเฮ็ดช่องหลายขึ้นค่ะ ก็สิพยายามพัฒนาช่องของตัวเองให้มันดีขึ้นกว่าเก่าหลายๆ ค่ะ เริ่มตกปรอยๆ ลงมานิดนึงแล้วค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ฝากกดติดตามช่องแหน่เด้อค่ะทุกคนค่ะ นี่เริ่มลงมาอีกแล้วค่ะ เริ่มลงมาหนักอีกแล้ว สวยมากเลยค่ะ ถ้าตกหนักนะคะทุกคน แบบขาวเต็มไปหมด ต้นไม้นี่ก็ขาวไปหมดเลยเด้อค่ะ เสียงคนเกาหลีเขาก็สิตื่นตาตื่นใจกับหิมะเหมือนกันกับแหม่มนี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มจะครึ่ง เอ้ย 5 ทุ่มจะครึ่งแล้วค่ะ 5 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่าแล้วค่ะตอนนี้ ก็ยังมายืนถ่ายคลิปอยู่ตรงหน้าต่างเฉยเลยทุกคนค่ะ ใจเอาสุดๆ เลยค่ะ หนาวเด้อค่ะ หนาว แต่ว่าแบบมักเนาะค่ะ แหม่มเป็นคนมักแบบบรรยากาศแบบนี้ มักเมืองหนาว รถเขาก็ยังมีแล่นอยู่แท้ หิมะก็ยังตกเรื่อยๆ เนาะค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ พ้อกันหน้าคลิปใหม่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ